คุณผู้ชมครับวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ประสบเหตุสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถล่มพังทับบ้านเรือนเสียหายนะครับ จากเหตุสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาถล่มทับบ้านเรือนเสียหายและส่งผลให้มีคนงานก่อสร้างและผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนวันนี้นายประยูรรัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้นำถุงยังชีพพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายจากบ้านพังซึ่งยังความปลาบปลื้มให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ด้านวิศวกรรมสถานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นพบว่าโครงสร้างสะพานไม่มีความผิดปกตินะครับส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากอุปกรณ์ขณะการก่อสร้างแต่ก็ยังสรุปสาเหตุไม่ได้จนกว่าจะได้รับการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างสะพานโดยเฉพาะซึ่งจะทราบผลภายในหนึ่งสัปดาห์
ที่เราได้ดูในเบื้องต้นแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่างๆในการที่ดำเนินการก่อสร้างนะครับ ก็ยังเป็นขั้นตอนที่เป็นไปตามมาตรฐานทางวิศวกรรมของเราอยู่นะครับ ก็จะส่งวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านงานก่อสร้างทางกับสะพานนะครับร่วมกับทางบริษัทที่ปรึกษานะครับแล้วก็ทาง บริษัทผู้รับจ้าง นะฮะวิศวกรผู้รับจ้างเนี่ย มาร่วมกันมาดูกันว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้คงต้องใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะครับ
ขณะที่บริษัทผู้รับเหมาเข้าไปแสดงความรับผิดชอบโดยเสนอว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้รวมถึงจะหาที่พักชั่วคราวให้จนกว่าจะสร้างบ้านเสร็จแต่มีเจ้าของบ้านบางคนอยากจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นแทน
ถามว่าพอใจไหมพอใจแต่ไม่สร้างตรงนี้
อ๋อว่าจะ เพราะอะไรอะครับ
เพราะมันกลัวไปแล้วอะฝันมันเสียไปแล้วอะ
แล้วป้ามีที่ตรงไหนไหมครับ
ไม่มีอะค่ะ
อืมแล้วจะ
ก็ให้เขาหาที่ให้ใหม่ ถึงจะให้เราน้อยกันนี้หน่อยเอาลูกเต้าไปอยู่รวมกันอย่างเงี้ย น้อยกันที่เดิมหน่อยเราก็ไม่ว่า แต่ขอให้มันพ้นจากตรงนี้ไป
ด้านตำรวจยังคงไม่มีการตั้งข้อหาการกระทำความผิดกับฝ่ายใดโดยบอกว่าต้องรอผลการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ